ผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์และตัวแทนแม่ทุกท่านนะคะ และขอสวัสดี นักเรียนชาว Satitpetcharik ทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวณชนนุรักษ์มาจากห้อง 401 ค่ะ
ดิฉัน นางสาวพนิภาเทพอมพรมาจากห้อง 403 ค่ะ
ฉันนางสาววิยดา เมฆวงศ์มาจากห้อง 402 ค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะพวกเราจะมาถ่ายทอดบทเพลงเกี่ยวกับแม่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเพลงที่เราถ่ายทอดนะคะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระคุณของแม่นะคะ แม่เนี่ยให้เราได้ทุกอย่างนะคะ ซึ่งสำคัญที่สุดก็คือแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราค่ะ
สำหรับบทเพลงที่เราจะนำมาถ่ายทอดวันนี้นะคะ มีชื่อบทเพลงว่าเพลงเพื่อแม่ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
แผ่นฟ้ากว้างไกลถึงไหนถึงกัน ก็ยังไม่ปานไม่หานเทียบคำว่าแม่ แม่ให้ทุกสิ่งชายหญิงควรคิดควรแค่มอจะไตเหลือบไรรังแก แม่นั่นแหละคอยดู ให้น้ำให้นมห่มกายให้อุ่น แม่เอ๋ยแม่คุณ ด้วยบุญแม่หนุนลูกอยู่ ลูกดังไม่ดัง เหมือนดังแม่รักช่างชู แม่อยู่วันสักวันคอยดู จะสู้เพื่อแม่ต่อไป ตั้งแต่เราติดเท่าฟ้าหอย แม่คอยประคองประงมจนใหญ่ เมื่ออยู่ในท้องแม่คอยปกป้องพ้องภัย เกิดมาดีร้ายห่วงใยท้าไทยเนืองเนือง แม่เลี้ยงลูกมาได้ตาตั้งก่อ ลูกโตไม่ต่อ ต่างไปไม่มาจำเลือง พ่อแม่ไม่บน ขอแต่ให้ลูกรุ่งเรืองผู้ประเสริฐเกิดผล ละเมืองสืบเนื่องนั่นแหละแม่ เรา แม่เลี้ยงลูกมาได้ตาตั้ง กอ ลูกโตไม่โต ต่างไปไม่มา ชำเลือง พ่อแม่ไม่บน ขอแต่ให้ลูกรุ่งเรืองผู้ประเสริฐเกิดผลละเมืองสืบเนื่องนั่นแหละแม่ เรา
ขอบคุณค่ะ